สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเช้าพี่น้องเนาะ
สบายดีป่าลุง
พอกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ประมาณ8 โมงปลาย9 โมงแล้วประจักนี่
สบาย
บ่แม่นเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีพี่น้อง
หักกันแล้วเวียกแล้วงานเกือหมูเกือมัด สักเครื่องสักของพี่น้องเอ้ย
ตั้งวงแล้วนี่
ฮะสิตั้งวงในรถโอ้
แล้วลูกเจ้าสิตั้งวงเราหิวไปยัง
จุกใส่หิวเอง <laughs> มันสวยเลยเด้ แม่มินี่กับลูกสาวพากันเข้าครัวพี่น้องเอ้ยซอยกันจัดพาเข้า
หญ้าดิจ้ะ
หญ้าเราหดสวนมักแตงแล้วมื้อเช้านี้เราลงไปหด
มาไหน
ฮะ
เราขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว จักแล้วซาเลย ถ้าว่าขึ้นมาแล้วบ่จักเด้อ เมื่อตอนคอยสิขึ้นมานะเราอัน สิหดมักทั่วมักแตงแล้วเราไปคอยก็เกือหมูบ่ทันแล้วตอนนั้น
เราคือได้ยินเจ้าห้อง
ฮะ
เราคือได้ยินเจ้าห้อง
บ่แล้วข่อยบ่ทันได้ขึ้นมาตอนนั้น เราก็กำลังลง เราบ่ทันได้ข่อยบ่ทันได้ขึ้นมาแต่ของหมู เตรียมกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
เรียก
เดี๋ยวลูกหาคนหก คำแพงอีแม่
ขายอย่างเด้กี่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 
ขายตู้
ขายตู้บ่
บ่วงอะไรนะหอยเลยลูก
แม่เหรอวะ บ่
แม่มันนี่สิ
บ่งใส่ใส่นะ
เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ลาบยังบ่เนี่ย
ลาบ
หลับที่
เป็ดจ้า
ทำเมนูลาบเป็ด ใส่ส้มมะกอกบ่
ทุกหรือดิบ
มาเข้ามาขายกับปุ้ยพอสิเอาอีกเนาะ
เอาดูแล้ว
แพงมา800
เอาหน่วยน้อยนะก็ได้
น้อยๆ700
อยู่
เขาขายตู้บ่
คือแพงแต่ปีนั้นเขาซื้อเท่าไหร่ก็500หรือ600ก็
เจ็ด
ปีนั้นได้
แม่อีหลี
เออหก
600ติ
สองหน่วย1,200
ขายตู้บ่ที่นอน
เลยอัน
ใส่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
ขายตู้ที่นอน
แล้วก็
คัน
น้ำปลา
น้ำปลา
หน่วย800สองหน่วยเท่าไหร่เลย1,600บ่
ช่องแปดเท่าไหร่จ้ะ ที่แปดบ่
2 8 19
โอ้
พอสองหน่วยพันละ
2 8 19
ตะกี้ 1,200บ่
ร้อยเอามาร้อยถาดพักนะเด้นะนะเทิงนะเร็วๆเดี๋ยว เอามากินกับลาบเป็ด
เยอะบ่ อ๋อจะสิกินเบิดจังได้บักหลายๆนะ
เลิศ
มาดหมวนใส่โลดนะใส่ผักกรอบบ่หรือว่าผักกรอบนะ
พักล่างว่านนี่ อันนี้แล้วประกอบ
นี่บ่
ผักหยัง
ล้างมือหวานนี้
ผักกระเทียม <laughs> ผักกาด
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ผักกาดผักกาดเทียม
เท่าแม่จักไปทางใด
เอา
ไปชอบหมูด้วยเฮือนยาดอนแล้วไปชอบหมูเร็วๆ
แน่ว่า
เร็วๆเร็วๆอ้าวโคเล่โคเล่พี่น้องเอ้ย
เลยคนเลยกิน หอมเสิร์ฟแล้วเนาะ
น้ำตกเป็ดบ่นี่นะ
ตกเป็ด
<laughs> มันตอนใหญ่ในน้ำตกเป็ดได้นี่นะ ในทงยางนะลูกเอ้ย แม่นบ่จัก
บ่
บ่แม่นนี่ข้างถ้วยทั้งนี้ เออ ถ้วยยังใส่นั่นน่ะ
หอม
ใส่หอมลงพี่หน่อย กินข้าวเช้า นอนพอยุงเข่ามุ้งเมื่อคืนนี่โว้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้รู้มักอยู่บ่เนี่ย มีผู้มักอยู่บ่
สมพระกุม
ข่อยก็มักกินกับป่น
แม่บางอ่อนเรามัก คัดสมนะพอกินอยู่ข่อยนะแต่ว่าขนาด อ้อมนะข่อยบ่อันนั้นมันขม
อ๋อไม่ไหว
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย
เอาลงมือ
สำเร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้อง ลาบเป็ดกินกับผักกรอบ
กินข้าวบนโนน
สมพกลุ่มพี่น้องเอ้ย ปิ้งตับ
แม่นบ่
มาจอมากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุขคน แซ่บๆมื้อเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอามาพี่ซาพักละ
ทำให้จักเพิ่นไปใช้ว่าซั่นมันหนูหน่อยไปส่องหาก็บ่เห็นซ้ำ
ได้ค่ะ
อยู่ทางมาจังลูก
โอ้ยสาวอันนี้เนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ยังตาล
ลงนั่งลงลงนั่งลง
จะเอายุเขาในทาง
แม่มาได้แม่กินข้าว
เขาก็แชร์ในทางเอายุ
หญ้าลงเอาลงวังใดฮะยังบ่ไผเจ้านะ
เอามา
ฮะ เอายัง
เอาพักมาดู
ได้ผักหยังอะไรผักติ้วจะไปเก็บมาไม่ใช่ออมไว้
กินแต่ติ้ว
นั่ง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  หลานสาวไปส่องหาบ่เห็น
เนาะ
หลานสาวไปส่องหาบ่เห็นจักหญ้าไปใช่ปะ
เบิ่งว่ะเบิ่ง
ค่อยไปก็เลยบอกเขาก็ไปเก็บกับ
กินน้ำมันไหม
สิมาแก้ไว้อันอ้อม
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้องกันพี่น้องเอ้ย
ช่างประดอนมันบ่ทันมันไป
เราออกนาพวก
มันทันกะนั่นนะ
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง กินก้อยเป็ด
มาเด้อนี่อะไร
กินน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกินได้ไหมลูก
ทำไมหัวหยองจัง
ลูกบัววีเหรอมันก็แน่นอนแล้ว
หอยหยอง มีเขาพอสติปบ่เนี่ยนะ
มาแล้ว
บ่
บ่ขอแล้วบ่ละ
มีกระติบเดียวนะ
เมียนอยู่เมียนอยู่
เริ่มแล้ว
คือนำประท่านเนี่ยติ๊บหนึ่งประท่านเดี๋ยวอุ่นไอ้อุ่นแรง
ยังอุ่นบ่บ่
อุ่นแต่ติ๊บใหญ่นี่ละ
อุ่นบ่บ่ยังที่ไหน มีตอนไหนแล้ว
เออคือเฉพาะแต่ติ๊บหนึ่งหันเด้เขา
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยเห็นบ่
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
นั่งติ๊บนั่นแล้ว
กินข้าวน้ำกันกินข้าวสวยหน่อยจักหน่อย เย็นอยู่อารมณ์ถูกเยอะ
หนัง
เอาคำ
ไม่ลอยกว่าปาดนี่จังหน่อย หนึ่งที
อันนี้ก็
สักลำนะ
รีบมา
ยกลูก รับหนึ่ง
เอา
แต่ที่เย็นก็ยังสมเนาะ
ล้อม
ลากขึ้น
ไปนอนใช่คุณ
บลม มุ่งว่าแล้วยุ่ง เข้า3-4ตัว
ทีนี้ จะบุยุ่งไว้
ยุ่มยุ่มครับจักอะไร
มันเทิงมันลม
เรื่องของเขายังเนาะ
ขอแล้วป้อง
จะเป็นผู้ชาติ
แม่น โอ้
ผู้กระชาติบอลร่วมบ่ได้นะมันเข้าตามป้องนะ
แม่นแม่นเนาะ ว่าลุกมาขายุ่งเมื่อคืนนี้
ก็นอนในตู้มันคอยปูดเบิดเลย ไปทั่วหมดแล้ว
สี่
ฉันบ่ได้ ก็จะดอกมันนั่นตู้หลับมันห้อน เปิดพัดลมเพิ่นเติบ เด็ก นอนได้ตื่นมาแล้วก็ปิดไว้ เย็น
เออสิอ้อนมาเก็บ
แล้ว
สิอ้อนไม่ตุ แอมไม่ตุ
แอมมาแล้ว แอมพ้า ขนาดฝนมาอยู่ได้บ่
สูงลงเนาะ มันเคยอ้อมนะ
พักกรอบเพื่อนวะ ก็จะเอาในมาปลูกบ่
ว่านะ มันกินไม่มันบ้านไปก่อน
คักเลย เอาหาย ลุงกินบ่ได้ตาเนาะ
เอามาเสียบลักษณะ
แม่เนาะ
สลัดนะครับมันแก่มันขม
ไม่ใช่บอกนะ เนี่ย
โดย
มันแรงบ่
ปล่อยนุ่ม
มันเต็มตุ่มบ่
กินผักจ้ะ กอกลุ่มอย่าพี่ละบอก กอกแล้วพี่ละ
โอ้ย
มันจะได้ยังไงเลยครับ
ส้มผักขมไม่น้อย
ก็ป่นปลาดุกเนาะ
แม่นแล้วผักได้เลย
ดูคนไปหาเกียบมันใส่ เอาแต่ป่น
เจ้าลุง
ฮะ โดย
เอา
กินข้าวเด้อ ไปตกทาน
เอาอย่างรถดิ ตกตาปันตลอดนั่นนี่
ปั่นกันไปจับสอบเลยจ้ะ
แล้วก็ทำกันไปฝังเลย
แล้วยื่นแล้ว ทุกได้ลงเตา
ไว้นี่บอกให้ไว้ไปส่ง ไว้บ่ส่งก็บอกสั่งกันหน่อย
บ่ เราซื้ออะไรบ่
ตัวนี้นะครับยามขอธรรมดาตัวนั้นแม่นไว้พักคือ
อืม
อยู่ตรงนั้นท้องจุก ไปเลือกไว้มาใหญ่ไปไว้
เพราะมันก็แซ่บอยู่แล้วทำไมเนาะ รวมสิแหละ
พอกินดู
ใครก็เสียบเลี้ยงเขา
ปลูกละลายจะจงไว้ทำได้สองงาน
ขอบคุณมาก
ได้ตามที่นาน
นอน
ใจ
นี่จะได้คงไปรับตกแต่ง
กลัวเลย สารพัดแล้ว
ฮะ
เขาแล้วลงหูดอันหญ้าเด้อ ผักแบนเพิ่มซ้ำหญ้าสิได้สุกลง หญ้ายังสิปอกกัน แล้วหูดนั่นเอาบัวเจ้าน่ะนะ นานละบัวแต่พอ
บอกว่าเพื่อนอัน เขางัดเพื่อนอันตลาดโจรงัดนะ ยังบริเซียบ่
อยากกระลืมทาง รถกับช่องคันอยู่ใน
อืม
เออ ยังในหางตา ที่กลางเลย หางเสือลูกล้มเอง
สองรอบเลยพี่น้องเนาะ เขางัดเพื่อนเพิ่น
เขางานเงินเรานะ ว่าแต่นี่น้องเขาชอบอยู่เนาะ
เขาชอบอยู่
รถไปเที่ยวละคันหนึ่ง
รถจักรก็เสียปี
ที่ในบ้านเราก็มือบุญเงินอยู่ทุกอย่างนี้
นั่นแหละบ่
บ้านน้อยเขา ก็ห้องไฟบ้านน้อยก็ได้
ก็งัดอีก อ๋อ
ไปช่องคันคนไหน
อืม
มันชุ่มคันหนึ่งบ้านน้อยคันหนึ่งก็ว่า จะห้องไผ่
เสียสองคัน
เดี๋ยวนะฮะเจอสองคัน ลูกมันก็มาจอบอยู่อีกชุกนะ เพราะมันนี่แหละมันผัดผู้บ่าวน้องเล็กน้อย
อยู่ในงานเขาเจ้าผากรถ ลักหันบ่ได้มาลักอยู่แถวเฮือนโจรก็ได้
ก็แม่นว่า มันลงผักแล้วก็แล้วดอก
เอิ้นพี่น้อง
ทั้งผู้ใดนอเขาเอาลงผักนะ
อืม
ก็คือของมันบักสงบักสัง มันคือไปน้ำรถใหม่มัน
อืม
ก็เตรียมจอบนะฮะ
เอาลงไปผากไว้บ่
คือลงไปมันก็ลงผักเพื่อก็ปลอดภัย
ดีเลยเนาะ
พอเราก็เล่นน้ำพื้นน้ำไฟเหรอ แล้วมันขึ้นมาจอด เอามาเถ่านะเบิ่งอยู่เงิน เบิ่งกับเบิ่งนอนคือละว่านะ
โจรร้ายพี่น้องไอ้สมุน แต่เก่าเดี๋ยวนี้ในทางอื่น
โจรจับเด็กหน่อย
อืม สมุนเนี่ย บ้านเฮาก็
พอ
มีลักเล็กขโมยน้อย
เห็นเขามาบอกว่ามึงไปหากินอะไรเด้อ จับไปหน่อย
สวรรค์ ทางสิไปสวรรค์
เอาตัวไปซื้อเองก็ได้
เดี๋ยวขนม
มันก็เป็นเนาะ
ตัวให้ขึ้นมังย่อมให้ใช่ปะ
ผมแม่ตัวให้พาไปโรงเรียน เดี๋ยวอะ
อืม
ร่างสองเสียว ปักเดียวเลย
เอาหู
เอาไปเห็ดกันดีกว่า
เอาไปชั่ว
ก็บี
ซอยจุ
ชั่วเขากับบี
อาจจะบีเขาทิมกระโต
จ้อเอาตับเอาบี
เอาพี่ยังวะ
จ้อเอาตา
งามนี่มาได้ยินโลดแล้วเอาพี่
อืม
แต่ยังหน่อยแห้งได้ยินดู
เขาประจำหอไป ยังไม่ได้ซักเขา
เอาไปเอามา อยากไปหาหน่อไม้เองไปยะ ตะกี้ เขาไปหาอยู่ข้างขึ้น
มันย่านแต่กูแล้วลงดำ ไปรู้แล้วกู แม่นได้ <laughs> คนเขาย่านเนาะเขาบ่ไป แม่นบ่ได้ซ้อลงน้ำไก่
ยังน้อยบ่กล้า หายังกระป๋อมก็ยาก
โลกมันยัง
ไก่บ่เนาะ
ได้มันโล
อืม
แต่จะไม่เยอะ
หาย
มือแรกไว้จะเพิ่นสิไปว่ะ
ได้
ถ้าไปสิไปน้ำมันมือแรกมันคืนอย่างนอน
ตามได้อยู่วันนี้ได้อยู่ได้เอา ตักแตนละตัวน้อยมันเอาเลย ครับอัน มันยังเยอะ
ไปแล้ว แซ่บๆพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กันนะ เว้าเรื่องโจรเรื่องม่านก็เป็นตาย่านพี่น้องเนาะบ่เป็นตาปลาเฮือนเลยกลางเวียงกลางเว้นก็ดี
เห็นบ่ห้องกระโพนะ
กลางเว้นก็งัด
ใบงัดเขา
กลางคืนก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ไม่ได้
เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไป
จ้างนะ
สุขุมทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
อะไรเขา
ฟังคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เล็กนะ
มือไว้
แนวเสื่อม
สำหรับคลิปนี้สบายดี
ก่อนบุญ
อืม